ช่องเกษตรในรั้วบ้านชาแนลนะครับ ก็จะนำเสนอเรื่องราว เกี่ยวกับเรื่องการเกษตรที่เกิดขึ้นในรั้วบ้านลักษณะนี้นะครับ วันนี้เสนอเกี่ยวกับเรื่องการทำโพธิ์บอนไซครับ
สวัสดีครับมาพบกับช่องเกษตรในรั้วบ้านชาแนลกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ วันนี้มาเรียนรู้นะครับ วิธีการ จัดการกับ ตอ ต้นโพที่เรานำมาเลี้ยงไว้นะครับ แล้วเราจะทำให้เขาเป็นบอนไซนะครับ เราจะมาเริ่มทำยังไง มาพิจารณาดู เขามีจุดเด่นตรงที่มีรากยกสูงนะครับ เดี๋ยวเรา จะโชว์รากนะครับเขาเป็นลักษณะเอียงมาทางนี้ และเราจะต้องทำข้างบนนะครับ ให้โค้งกลับมา ให้เป็นลักษณะการ บอนไซแบบ สำหรับกระถางนะครับ ก็จะเป็นการใช้ถาดรองนะครับ ธรรมดาแล้วก็เอามาประกอบใส่กับกระป๋องสีนะครับ เป็นลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะยึดสกรูเข้าให้ติดด้วยกันนะครับ แล้วเจาะรูระบายน้ำแล้วก็พ่นสีใหม่ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ เราก็ได้กระถาง ที่จะทำบอนไซโพเรียบร้อยแล้วนะครับ รูปทรงก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ทำมาจากเดี๋ยวเรามา ลื้อออกดูนะครับ มาดูรากเขาครับ โพนี้ เหมาะสำหรับมือใหม่นะครับ ที่จะหัดทำบอนไซนะครับ เพราะว่าเป็น ไม้ที่ตายยากนะครับ แล้วก็เติบโตได้เร็วนะครับ ทำผิดทำใหม่ทำผิดทำใหม่ได้นะครับสำหรับมือ สมัครเล่นอย่างเรานะครับ เกี่ยวกับเรื่องบอนไซนะครับ สำรวจดูรากเขานะครับ สุดยอดเลยนะครับ รากโพดูสิครับ สวยเลยนะครับ มีโครงราก แก้วเข้ามาตรงนี้นะครับ พันยาวมาถึงตรงนี้นะครับ ที่เหลือก็จะเป็นรากฝอยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะล้างออกนะครับ แล้วก็จะตัดแต่งเอารากฝอยออก แล้วคงไว้เฉพาะราก หลักๆนะครับ เพื่อที่จะแต่งลงในกระถางได้พอนะครับ
เดี๋ยวเรามาล้างรากเขาดูนะครับ
ไม่น่าจะมีปัญหาครับ ให้เหลือแต่รากหลักๆไว้นะครับ เราจะมาจัดทรงใส่กระถางยังไงนะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ
ขั้นแรกก็เอาหินวางลงไปก่อนนะครับ เพื่อ เพิ่ม การเกาะติดก็เลยเอากาวร้อนแปะ นำร่องไว้ก่อนลักษณะนี้นะครับ ขั้นตอนต่อไปเราก็ เอาดินลงครับ ดินเก่าเขานี่นะครับรวมทั้งขุยมะพร้าวนะครับ ลงไปเราก็เอาวางลงไปครับ กระจายราก ห่างๆนิดนึงนะครับ เอาดินกลบครับ ก็เปลี่ยนลงถาด เรียบร้อยครับโชว์รากสวย นี่คือโพธิ์บอนไซของเรานะครับ ช่องเกษตรในรั้วบ้านชาแนลนะครับก็จะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับเรื่อง การเกษตรที่เกิดขึ้นในรั้วบ้านลักษณะนี้นะครับวันนี้นำเสนอเกี่ยวเรื่องการทำบอนไซนะครับ นำโพธิ์บอนไซขึ้นกระถางเล็กๆที่ทำจากรีไซเคิลนะครับ เล็กๆน้อยๆลักษณะนี้จะนำเสนอเรื่อยๆนะครับ อย่าลืมนะครับช่วยเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับพบกันใหม่คลิปต่อไปคลิปนี้สวัสดีครับ
ติดตามกดกระดิ่งเพื่อเรารับชมคลิปใหม่ๆของพวกเรานะครับ